คนไข้คนต่อไปครับ โทษนะครับไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรครับมีอาการอะไรบ้างครับไหนเล่าให้หมอฟังสิครับ
อ๋อ ไอจามมีน้ำมูกเจ็บคอ
ไอจามมีน้ำมูกเจ็บคอโอ้ครับไอจามมีน้ำมูกเจ็บคอนะฮะแล้วไม่ทราบว่ามีไข้มั้งไหมฮะ
ครับผม อ๋อมีนิดหน่อยครับ
มีนิดหน่อยด้วยครับโอ้โหนี่มีเยอะเลยนะครับเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
ครับครับโอ้แล้วโทษนะครับแล้วขอถามตรงๆเลยนะฮะ
ครับผม
หน้าตาแบบนี้แล้วหูแบบนี้เนี่ยเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วป่ะครับ
อ๋อไม่เลยครับ กลับจากอเมริกาก็เป็นเลยครับ
ฮะ แล้วรูปร่างก็เป็นแบบนี้เลยเหรอครับ
ครับผม
ก็อยู่ดีก็อ้วนขึ้น
ครับ
หูยาว
ครับ
หน้าตาจมูกแบบนี้
ครับ
โอ้ผมว่านะครับ symptom แบบนี้ symptom คืออาการนี่นะครับแบบนี้เนี่ยคือคุณต้องเป็น swine flu 2009
อะไรครับหมอสวายฟู
swine flu ก็คือไข้หวัดหมู 2009 ครับ โอ้ยเดี๋ยวคุณรีบออกจากห้องผมเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมมียาให้คุณครับ อ้าว คนไข้คนต่อไปครับ next patient เฮ้ยเดี๋ยวหยุดนะ หยุดหยุดหยุดไม่ต้องนั่งเลยนะไม่ต้องนั่งในอาการแบบนี้เมื่อกี้ก็ไข้หวัดหมูคนนึงนะหน้าตาแบบนี้รูปร่างแบบนี้นะชัดเลย you have bird flu ไข้หวัดนก
โอ้ยไม่ใช่หรอกครับคุณหมอผมเป็นอีสุกอีใสครับ
อ้าว ฮะ อีสุกอีใสคือ
Chicken pox
chicken pox เป็นอีสุกอีใส โอ้คุณผู้ชมครับนี่สรุปว่าผมเนี่ยนะครับเป็นหมอหรือว่าสัตวแพทย์กันแน่ครับเนี่ยโอ้โห โอ้ a vet โอ้ คุณผู้ชมครับผมคือโฮเซ่เรนา GK แห่งทีมลิเวอร์พูลวันนี้นะครับเราจะมาซ้อมเตะ PK กันครับมาครับ
เอ้ยเตะ GK เว้ย GK
เรนาทำไม
เอาก็เตะ GK ไงนายบอกเองอ่ะ GK อ่ะ
ไม่ใช่โทรบอกว่าเตะ PK เตะ PK
โอ้ยจัดรายการวิทยุอยู่โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ไม่ได้หมายถึง DJ PK เดี๋ยวก่อน GK เนี่ยก็คือ goalkeeper นายทวารผู้รักษาประตู GK ส่วน PK เนี่ยคือ penalty kick penalty kick ก็คือเตะจุดโทษ โอ้โห your ball hit the post <laughs> hit the post
โอ้ยจะไปทำไมแล้วไปทนีย์ส่งอีเมลก็ได้เอ้ยรู้จักไหมอะ
ฮะ
World Wide Web อะรู้จัก
โอ้ยไม่ได้หมายถึงไปรษณีย์ the post เนี่ย the post ก็คือเสาโกฟุตบอลเข้าใจไหม the post P O S T post hit the post ก็แปลว่าชนเสาเข้าใจป่ะคนต่อไปเร็วเร็วเร็ว
เออ
โอ้โห The ball hit the bar.
อะไรนะอะไรนะ
The ball hit the bar.
อ๋อ The ball in the bar โอ้ยแจ๋วไปเลยดีกว่า
เฮ้ยยิน
ไปดิไปดิไปดิ
The ball บอลเหนื่อยเว้ยเหนื่อยเหนื่อยนี่มันทำอะไรในบาร์เนี่ยฮะ
เอ้าก็เมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
you บอกว่า the ball in the bar ไงก็นี่ไงมาตามหาลูกบอลในบาร์นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ The ball hit the bar นะแปลว่าลูกชนคาน
อ๋อ
คานฟุตบอลก็คือ the bar hit the bar ไม่เกี่ยวกับบาร์นี้โอ้โอ้คุณผู้ชมครับมองท้องฟ้าวันนี้นะครับครึ้มมากเลยนะครับ It's cloudy. Cloudy ก็คือมีเมฆเยอะนะครับ เพราะแน่นอนครับช่วงนี้ก็คือช่วงหน้าฝนนั่นเองนะครับ ซึ่งหน้าฝนภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า the rainy season. The rainy season ในช่วง rainy season แบบนี้นะครับก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันครับ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งนั่นนะครับก็คือ a raincoat.
My name is Rain and this is my raincoat.
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้หมายถึงเสื้อโค้ทของ rain
เอา
โอ้โถเอ้ย raincoat แปลว่าเสื้อกันฝนแปลว่าเสื้อกันฝนมา
อ๋อ เสื้อกันฝนเสื้อกันฝนมาแล้วดิ
เออ เออ
This is raincoat.
raincoat นั่นเองนะครับ ถูกต้องแล้วครับคุณผู้ชมก็ต้องมี raincoat คือเสื้อกันฝนนั่นเองนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่2เนี่ยนะครับก็ต้องมี umbrella
Get me my umbrella.
เดี๋ยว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 เฮ้ย
Hey, hey, my umbrella.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Hey, umbrella.
จะบ้ามาฝนจะตกแล้วจะเอา umbrella คือร่มมันไม่ให้มาร้องเพลง umbrella
เอาก็ไม่บอก
เอาร่มมา umbrella โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวนี้นะคะ
เออ
umbrella.
แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ
Hey, hey.
แล้วก็ต้องมี umbrella ครับช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับเพราะโอ้โอ้ท่าทางนะครับ ฝนจะตกหนักแล้วครับวันนี้ It's oh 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 it's raining cats and dogs.
นะฮะ
It's raining cats and dogs นะครับคุณผู้ชมครับ It's raining cats and dogs.
โอ้
นี่ไม่ได้หมายถึงหมากับแมว โอ้ raining cats and dogs แปลว่าฝนตกหนักขนาดฝนตกหนัก
เออ
โอ้โหเป็นสำนวนฝรั่ง
yeah
โอ้โอ้นะครับโอ้ช่วงฝนตกหนักนะครับมาเข้ามาครับเข้ามาครับมาเข้ามาอู้แต่อีกหนึ่งปัญหานะครับคุณผู้ชมครับ เวลาฝนตกหนักแบบนี้นะครับ มันก็จะมีปัญหาน้ำท่วมนะครับ โอ้โอ้ it's flooded, flooded น้ำท่วม วันนี้ 31 แล้วนะครับ end of the month นะฮะ end of the month, so today is payday.
Oh, no, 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 no.
ฮะ
This is a Friday.
ใช่ รู้ว่า Friday แต่วันนี้คือ payday คือวันเงินเดือนออก payday คือเรียกวันเงินเดือนออกนี่ is your paycheck
โอ้
นะ your paycheck เช็คเงินเดือนนะ
thank you, thank you ขอบคุณครับ
And today I'm going to give you a promotion, promotion.
อ๋อ
โอ้ยกรรมการไอ้พวกเนี้ยไปทำอะไรเนี่ย ฉันบอกโปรโมชั่นไง
เอาก็โปรโมชั่นนี้ครับลดแลกแจกแถม
เออ ลดแลกแจก โอ้ยไม่แปลโปรโมชั่นสินค้า โปรโมชั่นตรงนี้แปลว่าเลื่อนตำแหน่งให้พวกแก โอ้ยแล้วนี่นะอีกอย่างนะ
เอา
I'm going to give you a raise, a raise,
อะไรเลขอ๋อ
raise. เฮ้ย ไอ้พวกนี้กรรมกรกรรมกร
ไอ้
โอ้ยวิ่งไปไหน
ดูเลขไงครับเลข
ไม่ได้บอกว่า raise ให้ไปแข่งบอก raise R A I S E raise แปลว่าขึ้นเงินเดือน แต่ตอนนี้เนี่ยนะ
เอ้ย
you fired, fired.
ไปไปไป
โอ้โดนไล่ออกยังไม่รู้ตัวอีกโอ้ อะไร
แม่
นี่เขาไม่ได้บอกว่าแม่เขาบอกว่าเธอหน้าม้าเก็บฟันแล้วเก็บเหงือกสิไม่ใช่ม้ามามา
มามาโอ้ย มามา มามา
โอ้โหนี่
มามา
ลูกเขาเห็นคนทานมาม่าอยู่เขาเลยชี้ที่มาม่าไม่ได้เรียกเธอว่าแม่
มัมมัม มัม
อะไร
มัมแม่
มัมมัมมัม
แม่
มัมไม่ใช่เขาไม่เรียกเธอว่าแม่ลูกเขาอยากจะทานเขาอยากจะมัมมัมมาม่าผู้หญิงคนนั้น
เฮ้ย
โอ้ย
มัมมี่มัมมี่ มัมมี่ อ้าวเฮ้ยมัมมี่
มัมมี่แม่ ว้ายเขาไม่เรียกเธอว่าแม่แต่เขาเรียกว่ามัมมี่ศพโบราณ มัมมี่มัมมี่มาทำอะไรแถวบ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่มันสาธารณะอะไรเนี่ยผ่านไปผ่านมา
Mother Mother
มาเด้อมาเด้อ
Mother เออ mother ไม่ใช่ลูกเขาไม่ได้เรียกว่าเธอว่าแม่นะแต่ลูกเขาก็จะบอกว่า murder จะมีการฆาตกรรมแถวนี้ murder
ไม่ใช่ เราเป็นแม่
ไปดีกว่าไปดีกว่าคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับคำว่าแม่นะครับภาษาอังกฤษจะมีอยู่5คำนะครับมา mama mom mommy และก็ mother นั่นเองครับซึ่งวันพุธหน้าก็จะเป็นวันแม่แล้วครับอย่าลืมไปบอกคุณแม่ว่า Happy Mother's Day สุขสันต์วันแม่ด้วยนะครับ ทุกวันนี้นะครับชาวไทยหลายคนนั้นกลัวไข้หวัด 2009 กันมากก็เลยต้องมีการป้องกันกันโดยใส่หน้ากากใช่ไหมครับหรือที่เราจะเรียกว่า a mask ครับ a mask แต่หลายคนครับมัวแต่ไปสนใจแต่ไข้หวัด 2009 กันมากจนเกินไปจนบางครั้งเนี่ยนะครับลืมที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับชีวิตของตัวเองในเรื่องอื่นๆครับ
เฮ้ยฝรั่ง Do you have swine flu?
No, I don't have swine flu, but Mr. Chauffeur,
เออ
you should fasten your seat belt.
No ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Oh, very dangerous.
เออ
Oh,
เฮ้ยฝรั่ง
yes.
วิสกี้วิสกี้
Mr. Chauffeur, don't drink and drive. เมาไหมครับเมาไหมครับ
ฮะ โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร never mind
Oh, I think I will get off here. โอ้ดูสิครับ ใส่หน้ากากป้องกันไข้หวัดหมูเนี่ยนะครับ แต่ไม่ยอมคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อป้องกันชีวิตแล้วแถมยังจะดื่มสุราแล้วขับรถอีกครับ
ครับพี่
ครับเดี๋ยวไปปากซอยครับครับ
เอาเชิญขึ้นเลยครับ
แต่โทษนะครับหมวกกันน็อกอยู่ไหนนะฮะ
โอ้ยหมวกกันน็อกไม่ต้องแล้วผ้านี่ก็ป้องกันพอแล้วปลอดภัยสุดแล้วไม่ต้องติดเลยหวัดเวิร์ดไม่ติดครับ
ถ้างั้นไม่เป็นไรครับถ้าไม่มีหมวกกันน็อกผมไม่ขึ้นนะครับ
ทีหลังอยากใส่หมวกกันน็อกเรียกแท็กซี่ดิโอ้ไป
โอ้ดูครับแม่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับใส่หน้ากากป้องกันไข้หวัดแต่ไม่ใส่หมวกกันน็อกป้องกันหัวสมองกันบ้าง Next time wear a crash helmet ครับแหมดูสิครับคุณผู้ชมครับ กลัวไข้หวัด 2009 มากเลยนะครับจนลืมกลัวรถครับอย่าลืมครับ next time when you want to cross the road use the pedestrian bridge หรือว่า the foot bridge ก็คือสะพานลอยนั่นเองครับ อุ้ยเป็นไงล่ะครับโดนจริงๆด้วยครับ โอ้
เฮ้ยฝรั่ง hot towel
yeah hot towel yeah
and message message
โอ้ย massage massage อ๋อ massage yeah โอ้
อ๋อ massage massage and clear your ear.
โอ้ยไม่ต้องไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเค โอเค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 
โอ้
brush your hair
แย่ โอ
โอเคโอ้เค
โอ้ย
ฮะ
ไม่มีผมให้ brush my hair. Don't need to brush my hair. No, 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 no.
ไม่ brush my hair โอ้โอ้ powder powder powder
อ๋อ powder, powder.
powder powder
อ๋อ powder, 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 อ๋อ
powder powder
powder โอเค
เฮ้ยฝรั่ง chewing gum
Oh, thank you chewing gum.
Chewing gum อ๋อ โอ้ยโอ้ย I know I know I know ฝรั่ง tissue tissue
Oh, okay, thank you, thank you.
no no my tip my tip
Oh, tip.
my tip
Oh, tip.
เอ
Okay, thank you.
อ tissue
<laughs> Tissue. Thank you, thank you.
เอ้ย no I wipe for you เช็ดให้เลยเอาไหม
What? Huh? ไม่เอาเช็ดเองได้ I wipe myself.
เอาเหรอ โอ้ยเช็ดให้ก็ได้นะ
Oh.
โอ้ย ขอ20เด้
Oh, hello, madam. How can I help you?
มาดามฮะ
Madam, yes.
Do you have building shoes? รองเท้าส้นตึกมีไหมคะ
โอ้โห รองเท้าส้นตึก building shoe your house สิครับมาดาม building shoe คือรองเท้าก่อสร้าง เขาต้องเรียกว่า platform shoe ทรงรองเท้าส้นตึกอะครับ เหมือนยืนอยู่บนชานชาลาครับ แต่มันเอาแล้วครับ ไม่มีแล้วครับ
ว้ายไม่มีแล้วเหรอคะ
ครับ ผมว่านะครับ อย่างมาดามเนี่ยนะครับ high heel shoe ดีกว่าครับ
น่องเรียวๆอย่างฉันเนี่ยนะคะ ฉันต้องเอาอย่างนี้ค่ะ Needle shoes ค่ะ
Needle เข็ม อ๋อ รองเท้าส้นเข็มเหรอครับคุณนายครับโอ้รองเท้าส้นเข็มเขาเรียก
<laughs> ค่ะ
stilettos ครับ เดี๋ยวผมจัดให้
อ้าวไม่ละค่ะไม่ละค่ะไม่เอาละค่ะ
อะไรฮะ
เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าที่บ้านน้ำท่วม
อ๋อ น้ำท่วมเหรอครับ อ๋อ ต้องการรองเท้าที่ไปลุยน้ำใช่ไหมครับ
อ้าวใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมจัดให้ครับ คู่นี้เลยครับ
ตายแล้ว ทำไมช่างรู้ใจฉันขนาดนี้นี่แหละที่ฉันต้องการ
ฟิน
บ๊ายบายนะคะ
เฮ้ย อะไรวะ โอ้ทิ้งขยะใส่รถคนอื่นได้ไงเนี่ยทำอย่างนี้มันถูกแล้วครับเนี่ย คุณผู้ชมครับดูสิครับมาทิ้งขยะใส่รถคนอื่นอย่างนี้มันไม่ดีเลยนะครับ อย่าลืมครับคราวหน้าเราจะทิ้งขยะเนี่ยนะครับคำว่าทิ้งภาษาอังกฤษก็คือ throw away throw away ก็คือโยนไปไกลๆนะครับ แต่ไม่ใช่โยนไปไกลๆแบบนี้นะครับ throw away your rubbish, your garbage หรือว่า your trash into the rubbish bin หรือว่า into the trash can ด้วยนะครับ ลงถังสิครับ ไม่ใช่ลงรถคนอื่นแบบนี้ไปนู่นแล้วครับดูสิครับ <laughs> นะอย่างนี้ต้องเรียกว่า สมน้ำหน้า It serves you right. <laughs> วันนี้เรามีสอบปลายภาค We have a final exam หวังว่าทุกคนคงจะมีการอ่านหนังสือสอบมาแล้ว หรือว่าที่เราเรียกว่า study for the exam study for the exam มาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ดีมากเลยนะครับ ถ้าอ่านหนังสือสอบมาแล้ว หวังว่าทุกคนจะไม่มีใคร cheat on the exam ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะไม่อึบนข้อสอบแล้วครับ เพราะว่าผมอึมาแล้วครับ
โว้ย
เฮ้ย
นี่ cheat on the exam เนี่ยไม่ได้แปลว่าอึบนข้อสอบ แต่มันคือ CHEAT cheat on the exam คือโกงข้อสอบ หวังว่าคุณจะไม่มีใครโกงข้อสอบให้เห็นนะ
อ๋อ
ถ้าพร้อมแล้ว do the exam now. ฮะรู้สึกว่าจะมี action เยอะหน่อยนะว่าแน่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  น้องครับ
ค่ะ
ขาสวยจังเลยนะครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> You are all expelled.
ใจหนูสะกดอะไรคะ
สลายลอลิงมาเอกออ่างออ่างกอไก่ ไล่ออก ใช่ ไล่ออกทั้งห้อง ไล่ออกทั้งห้อง โอ้โห ทีวีก็เปิด วิทยุก็เปิด เครื่องเล่นดีวีดีก็เปิดไปพร้อมๆกันไอ้พวกนี้นี่ เฮ้ย เอาทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย กินร้านไหนดีวันนี้ กินร้านเดิมไหมอีอี ไม่เอาร้านเดิมเบื่อแล้วอู้อู้โว้ย นี่ อยู่กันแค่นี้หันมาคุยกันก็ได้เราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเราไม่ต้องใช้คอมเข้าใจไหมแล้วเนี่ยโทรทัศน์เนี่ยกับวิทยุเราเปิดไว้อะปิดให้หมดเร็วๆ It's a waste of electricity สิ้นเปลืองไฟฟ้า
โอ้โห ครับ ครับโอเคโอเค I will turn it off ครับ
แต่เดี๋ยวนะครับ ปิดด้วยรีโมทอย่างเดียวแบบนี้ก็เป็นการสิ้นเปลืองไฟฟ้านะครับต้องไปปิดที่สวิตช์ใหญ่ครับ Turn it off at the main switch เข้าใจไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
เป็นไรครับ หนาวมากเลยนะครับผมนี่เป็นช้างน้ำเป็นเอสกิโมกันเลยไงครับเนี่ย โอ้ยหนาวขนาดนี้ช่วยรีแอร์นิดนึงได้ไหมครับ 25 องศาเซลเซียสก็พอครับ 25 degrees Celsius นะครับ จะได้เย็นพอดีพอดีนะครับ
ค่ะค่ะ25 degree Celsius ค่ะ
ครับ ครับดีมากครับ ช่วยชาติ save electricity ประหยัดพลังงานกันนะครับ อย่าลืมครับ ช่วยกันลดละเลิกพฤติกรรมใช้ไฟฟ้าสิ้นเปลืองแบบนี้นะครับ จะได้ช่วยชาติประหยัดค่าไฟฟ้าอีกเยอะเลยครับ แล้วใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเบอร์ 5 เท่านั้นนะครับ
โอ้ย Save electricity
Save the country.
เย้
ผมก็ดึงตั้งนานนะฮะ ที่จริงเขาเขียนคำว่า push หลายคนครับ ผมเชื่อว่าต้องเป็นบ่อยมากก็คือ เห็นคำว่า push ก็จะดึง เห็นคำว่า pull ก็จะผลัก ผมมีเทคนิคง่ายๆครับ ที่ทำให้คุณนั้นจำสองคำนี้ได้ โดยที่ไม่สลับสับสนอีกต่อไปนะครับ จะไม่ง่ายครับ push เนี่ยคือผลักนะแต่ pull เนี่ยนะครับก็คือดึง อยากให้คุณนึกถึงคำว่าภูกระดึงภูกระดึงไงครับ <laughs>